BT-50 ครับ Mazda BT-50 รถกระบะ cab ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องบอกเลยว่าเราทำราคาลดล้างสต็อกต้องบอกกับลูกค้าทุกท่านตรงนี้ก่อนเลยราคาเดิมๆนะมูจิคันนี้ผมตั้งอยู่สี่แสนห้านะคันนี้ผมจำได้เลยอยู่กับผมมาจะสี่เดือนแล้วมันรักผมมากเลย
หาเนื้อคู่อยู่นะคะ ใครอยากได้เนื้อคู่ที่เป็น Mazda ก็ลองสอบถามเฮียเขามาได้ เดี๋ยวเฮียแถมโบ แล้วก็เอ่อมงกุฎแต่งงานให้ด้วยเลย
ใช่
เพราะว่าเขารอเนื้อคู่อยู่
ใช่ ใช่คันนี้เป็นรถที่รักจริงหวังแต่งด้วยนะครับแต่ตอนนี้เขารักกับผมอยู่พยายามบอกเลิกอยู่นะไม่รู้จะบอกเลิกยังไงแล้วใช้วิธีการสี่แสนห้าตอนนี้เหลือสามแสนแปดแล้ว
เขาจะงอนเราไหมเนี่ยเฮีย
งอนช่วยงอนเถอะนะ อย่ารักกันมากใครอยากได้รถสุดที่รักใครเป็นคนรักรถวันนี้ท่านจะเจอรถที่รักท่านแล้ววันนี้ลดราคาให้เหลือสามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทลดไปเท่าไหร่ฮะเจ็ดหมื่นบาทเจ็ดหมื่นบาทไม่พอครับเอาเป็นเลขแปดไปด้วยแปดฟรีไปด้วยครับหนึ่งขับฟรีเก้าสิบวันสองออกรถศูนย์บาทสามลดค่างวดให้หนึ่งงวดสี่ช่วยค่างวดสามพันบาทหกเดือนห้าบริการอุ่นใจหนึ่งปีหกบริการประกันหลังขายอีกหนึ่งปีเจ็ดน้ำมันเต็มถังแปดส่งฟรีทั่วประเทศครับ
สอง สามค่ะ โอเคสี่ เจ็บคอแทนเฮียแล้วตอนเนี้ย
ที่ผมเปิดเต็นท์นี่ใกล้โรงพยาบาลเลยนะ พอหายใจไม่ทันปุ๊บหามผมเข้าโรงพยาบาลเลย